10:04นะครับเซ็ตเปิดแล้วแล้วก็บวกขึ้นมาได้พอสมควรเลยทีเดียวนะครับตัวเลขล่าสุดที่ออกมาก็คือว่าเซ็ตบวกขึ้นไปประมาณ
ค่ะ
1.9 จุดนะครับ 1,502 อยู่จุดนะครับเหนือ 1,500 จุดไปได้เมื่อวันศุกร์มีบางช่วงของการซื้อขายที่หลุด 1,500 ลงไปด้วยถึงแม้ว่าสุดท้ายปิดตลาดจะเหนือ 1,500 ขึ้นมาก็ตามทีมองหาปัจจัยบวกจะพอมีบ้างหรือเปล่า แอบกระซิบว่ามีครับ
ค่ะ
วันนี้จะคุยกับคุณวิริยา ลาภพรหมรัตน์รองกรรมการผู้อำนวยการของบริษัทหลักทรัพย์ IV Global กันนะครับคุณวิริยาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พอจะมีปัจจัยบวกให้พอใจชื้นได้บ้างใช่ไหมครับพี่ก๊อฟครับ
สวัสดีค่ะ เอาบวกก่อนใช่ไหมยังไม่เอา
เอาบวกก่อนเอา
<laughs>
ลบนะ
บวกก่อน
<laughs> เอาบวกใจชื้นก่อนก็คือสัปดาห์นี้คือบวกส่วนใหญ่เป็นปัจจัยภายในเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าเราจะมีเรื่องของวัคซีนโควิด -19 เข้ามา
ครับ
ในประเทศไทยคือประเทศอื่นเขาเข้าแล้วแหละแต่ประเทศไทยเราจะเข้าในรอบสัปดาห์นี้ถ้าตามไทม์ไลน์ของทางด้านรัฐบาลทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยังบอกอยู่นะคะ
ค่ะ
ก็คือวันที่ 24 จะเข้ามาแล้วก็วันที่ 27 จะฉีดเข็มแรกแล้วก็กรอบก็คือว่าในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งเราเหลือสัปดาห์นี้สัปดาห์สุดท้ายเนี่ยจะมี 200,000 โดสนะคะที่เข้ามาฉีดแล้วก็ในรอบเดือนหน้าคือเดือนมีนาคมจะฉีดอีกประมาณ 800,000 แล้วก็เดือนเมษาก็จะอยู่อีกประมาณ1ล้านโดสรวม total ทั้งหมดเป็น2ล้านโดสเนี่ยก็อันนี้มันเป็นปัจจัยที่คาดหวังว่าเป็นปัจจัยบวกสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะในกรอบของสัปดาห์
ค่ะ
ต้องพูดว่าเป็นกรอบของสัปดาห์นะคะเพราะว่าไอ้ตัวของวัคซีนเนี่ยมันจะเป็นภายในสัปดาห์นี้ที่เริ่มเข้ามาในประเทศไทยอะค่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นปัจจัยบวก
อืม
เด่นๆที่คาดหวังเยอะนะคะกับอีกอันนึงก็คือเรื่องของทางด้านพอมีวัคซีนแล้วผู้ติดเชื้อโควิด -19 น่าจะน้อยลงนะคะหมายความว่าชะลอลงก็เลยทำให้ทางความคาดหวังว่าสบคค่ะจะมีการผ่อนคลายมาตรการเกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารนะคะก็คือก่อนหน้านั้นก็คือว่ายังไม่ให้ดื่มใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ครับ
น่าจะยังไม่ให้ดื่มในร้านอาหารแล้วก็มีกรอบของการปิดร้านที่เร็วอะค่ะ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ก็เลยอาจจะมีการคลายตัวสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะเป็นหุ้นรายกลุ่มไปนะคะ
อืม
แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าในช่วงของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
จริงๆก็ไม่ได้มีผลอะไรกับทางด้านของ Set Index นะคะแต่ว่าในกรณีที่ทางด้านของนายกรัฐมนตรีได้มีการแถลงออกพอดแคสต์ขึ้นมาเนี่ยก็มีเกี่ยวกับเรื่องของ ยังสร้างความเชื่อมั่นเกี่ยวกับเรื่องของการประมูลงานภาครัฐอะค่ะก็เลยทำให้มีความคาดหวังว่าการประมูลรถไฟฟ้าสายสีชมพูที่จะเข้าไปส่วนต่อขยายอะค่ะเข้าไปที่เมืองทองธานีเนี่ยก็อาจจะมีผลกับหุ้นรายตัวอย่างเช่นตัวสเต็กกับตัว
ค่ะ อือฮึ
BTS ไอ้สิ่งเหล่านี้ก็เลยทำให้มันเป็นข่าวที่ดูมีน้ำหนักไปทางด้านบวก
ครับ
ก็คาดหวังว่าเราควรจะยืนกรอบ
ค่ะ
1,500 จุดได้
ค่ะ
แต่ทีนี้มาขอพูดทางลบหน่อยหนึ่ง
ซึ่งมีประมาณ10ข้อ
เยอะ
<laughs> เมื่อกี้บวกไปประมาณมี3เรื่องนะคะปัจจัยลบเป็นไงบ้างพี่กอฟค่ะ
บวกไป 3 เรื่อง ทีนี้ลบนะคะก็คือว่า ตัวลบเองเนี่ยมันมาจากภูมิภาคอะค่ะแล้วก็มาจากการกดดันเรื่องของการขายของนักลงทุนทั้งต่างประเทศแล้วก็สถาบันในบ้านเรานะคะคือตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของสหรัฐอเมริกาทั้ง10ปีกับ30ปีเนี่ยมันมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นจริงๆมันเป็นอะไรที่ถูกพูดมาตั้งแต่2สัปดาห์ก่อนแล้วก็ถูกพูดมาในรอบสัปดาห์ที่แล้วด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าคนตาม IV Global ก็เราก็จะพูดปัจจัยนี้เป็นปัจจัยตั้งแต่2สัปดาห์ที่แล้วแล้วสัปดาห์ที่แล้วด้วยซึ่งไอ้ตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยที่ปรับตัวขึ้นแล้วก็คือมันมีพักตัวไปนิดนึงแล้วก็ดีดขึ้นและดีดขึ้นสูงกว่าไอ้ที่เคยปรับตัวขึ้นก่อนหน้ายกตัวอย่างเช่นไอ้ตัวของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรของ10ปีเนี่ย เมื่อตอนปลายสัปดาห์ที่แล้วขยับขึ้นรอบใหม่ไปอยู่ที่ 1.367% ค่ะ
อืม
ซึ่งมันเกินกว่ามันเริ่มจะไปมันเกินกว่าเส้น25มันน่ะคือถ้าคน trading โดยใช้กรอบเทคนิคประกอบด้วยนะคะคือพอมันยืนตรงนี้มันจะมีน้ำหนักยิ่งไปทางด้านบวกอ่ะ
ครับ อืม
ซึ่งมันมีกรอบบนไปอยู่ที่ประมาณ 1.4 ถึงประมาณ 1.415 ซึ่งเป็นในกรอบของเดือนกุมภาพันธ์ของปีที่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็30ปีมันบวกขึ้นไป ทางเดียวกันแหละแต่ว่าเขานำโด่งไอ้25วันไป25มันไปก่อนละดังนั้นเนี่ยในระยะ30ปีเนี่ยเขาบอกว่าไอ้ตัวของโอกาสต่อการที่เงินเฟ้อจะปรับตัวในระยะยาวมันมีมากขึ้นกว่าในปัจจุบันและระยะสั้นก็ถูกมองว่ามีโอกาสปรับขึ้นมากด้วยแล้วเขาถามว่าเหตุผลมันคืออะไรนะคะ
ค่ะ
ก็คือเขาคาดหวังไอ้มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐที่ไบเดนจะผลักดันเนี่ยน่าจะมีในช่วงของเดือนมีนาคมซึ่งมันก็เลยทำให้เงินเนี่ยก็คือพอมันมีปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นแล้วเรื่องดอกเบี้ยก็มีแนวโน้มที่จะไม่ทางอ่อนและจะไปทางบวกนะคะดังนั้นก็เลย
อืม
อืม
จะทำให้ตัวของไอ้คนที่เขาถือพันธบัตรไว้มันจะมีโอกาสขาดทุนน่ะก็เลยตัวเงินก็เลยออกนะคะพอเงินออกปกติมันควรกลับมาสินทรัพย์เสี่ยงอ่ะแต่มันกลายเป็นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ตลาดมันมีทางเลือกคือไม่อยู่พันธบัตรไม่อยู่ค่าเงินก็ไปอยู่ที่หุ้นใช่ไหมคะแล้วไป
ค่ะ
ครับ
ทองคำ หรือไม่ก็เป็นทองคำแต่ตอนนี้มันมีช้อยที่5มันมีคริปโตเคอเรนซีเข้ามา
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวของทองก็ลงตัวน้ำมันก็ลงนะคะตัวของหุ้นก็ยังไม่ไปเพราะหุ้นมันก็ตึงตัวด้วยแล้วก็ตัวของ
ค่ะ อา ค่ะ
พันธบัตรก็ออกนะคะหมายความว่าเงินออกเนี่ย
อืม
ดังนั้นเราก็เลยมองว่ากังวลว่าตัวของการขายของนักลงทุนต่างประเทศที่จะถูกกดดันเนี่ยอาจจะยังคงมีอยู่แล้วก็ประกอบกับสถาบันบ้านเราปีนี้ก็ แกกินอะไรมาไม่รู้ขายอย่างเดียว
<chuckles> ค่ะ
ขายมาตลอดนะคะก็คือ เมื่อเดือนที่แล้วก็ขายเดือนนี้ก็ขาย week on week ก็ขายคือแทบไม่เห็นการซื้ออ่ะมันก็เลยขายมา
ค่ะ
27,000 แล้วดังนั้นเนี่ยความกังวลที่การขายของสถาบันกับต่างประเทศก็จะเป็นตัวกดดันของเซ็ตนะคะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นอันนึงละและอีกอันนึงก็คือเรื่องของเดลต้าประกาศผลประกอบการออกมาพอดี IB Global ไม่ได้ cover นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่ก๊อฟเล่าให้ฟังแล้วกันเพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวหนึ่งที่อาจจะมีน้ำหนักเพราะว่าตัวเดลต้าเป็นตัว market ใหญ่มีน้ำหนักกับตลาดด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือผลประกอบการของเขาออกมาในไตรมาส 4นี้มันต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้เขาใช้คำว่ามาก มัน
อืม
อืม
ก็เลยทำให้ตัวเดลต้าเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะไปทางอ่อนนะคะแต่นี้ถ้าไปทางอ่อนเดลต้ามันจะมีน้ำหนักต่อ
ค่ะ
SET Index อะที่จะพักตัวลงไปซึ่งตรงนี้มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งที่จะกดดันทีนี้เราก็มาลุ้นกันดีกว่าค่ะว่าเซ็ตที่วันศุกร์สามารถยืนปิดได้ที่
ค่ะ
1,500 ด้วยตัว OR นะคะ
อือฮึ
ก็ OR ไม่ติดไอ้ cash balance เนี่ย
ค่ะ
วันนี้ OR ไปทางด้านบวกมันจะคานกันอยู่แต่ว่าเดลต้าจะทางด้านลบถ้าเดลต้าหลุดกรอบ400ตอนนี้เขาเล่นกรอบ400ถึง450นะคะถ้าหลุดกรอบ400ในเชิงของการ
อืม ค่ะ
trading มันเปิด downside นะคะ
ค่ะ
ก็ต้องระวังตัวไว้หน่อยสำหรับคนมีเดลต้าค่ะ
อื
ค่ะ
มอืมอืม
ทีนี้ถ้าดูเนี่ยคือบาง
ขออีกอันหนึ่งได้ไหมขออีกอันหนึ่ง
ได้ค่ะยังไม่หมดสำหรับปัจจัยลบ
ยังไม่
เชิญครับเชิญครับ
<laughs> ได้ค่ะพี่ก๊อฟ
ขออีกสองข้ออีกสองข้ออีกข้อหนึ่งคือราคาน้ำมันนะคะราคาน้ำมันเองเนี่ยในช่วงของประมาณสักตอนปลายเดือนปลายปีที่แล้วต้นเดือนมกราแล้วก็ต้นเดือนกุมภาเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับตัวขึ้นมาเป็น
ค่ะได้ค่ะ
step step ไปอะค่ะจาก52มา55 55เกินไป60แล้วก็ไป62ตอนนี้เริ่มหลุดกรอบ60ลงมาแล้ว กระแสก็คือว่าตัวการหลุด60เนี่ยก็มาจากอิรักส่งออกมากขึ้นที่มีข่าวไปสัปดาห์ที่แล้วนะคะ
ครับ
ทีนี้น้ำมันเนี่ยมันจะเป็นตัวทำให้หุ้นในกลุ่มของพลังงานที่เกี่ยวข้องกับพลังงานกับปิโตรอ่ะมันดูไปทางอ่อนนะคะก็คือจะทำให้เริ่มแกว่งตัวทางอ่อนแล้วคือหลุดกรอบบนมาเล่นกรอบกลางอีกแล้วนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ค่ะ
แม้ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรมันจะสนับสนุนเพราะว่าไอ้ตัวของดอกเบี้ยมีแนวโน้มว่าจะไปทางบวกและน่าจะสนับสนุนต่อแบงค์นะคะแต่เผอิญว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมี SCB ประกาศ dividend มาในช่วงของปลายสัปดาห์ที่แล้วต่ำกว่านักวิเคราะห์คาดการณ์ไว้เยอะ
อืม
นักวิเคราะห์อย่าง IV Global คาดไว้ 3.60 บาทออกมาแค่ 2.30 บาทอะค่ะ
อือฮึ
อันเนี้ยแบงก์อื่นยังไม่ประกาศนะคะมันก็จะทำให้แบงก์เองในช่วงของวันศุกร์มันมีแรงขายทำกำไรลงมาหลังจากที่ปรับตัวขึ้นไปก่อนหน้าก็ลองดูค่ะว่าแบงก์เองจริงๆคนต้องการ
ค่ะ
dividend การพักตัวลงมาเป็นโอกาสของการตั้งรับเพื่อรับ dividend นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าคน trading แล้วเนี่ยการหุ้นหลุดกรอบแบบมันจะส่งสัญญาณว่ามันจะพักตัวลงไปต่ำกว่าเดิมดังนั้นเนี่ยคน trading แล้วมันหุ้นไม่ควรหลุดกรอบนะคะอย่าง SCB กว่าจะเบรก100 บาทขึ้นมาได้ใช้เวลาดังนั้นเนี่ยถ้าหลุดกรอบ100ก็ไม่ค่อยดีอะค่ะ
ค่ะ อืม
แบงก์กรุงเทพถ้าหลุดกรอบ120ก็ไม่ค่อยดีกสิกรถ้าหลุดกรอบ140ก็ไม่ค่อยดีอย่างเงี้ยอันนี้
อืม
ค่ะ
คือคน trading นะ
ค่ะ
แต่จริงๆคนรับ dividend น่ะเขาก็อยากจะให้หุ้นมันลงมาเยอะๆอ่ะแล้วเขาค่อยรับ
ค่ะ
dividend นะคะ
อ่า
มันมี 2มุมอยู่พี่ก็
อืม
ค่ะ
ให้เป็น2มุมอย่างนั้นละกันค่ะ
ครับครับ
อืมค่ะ แต่อย่างที่ถ้าดูรายตัวเนี่ยบางคนถ้าเลือกถูกตัวถูกจังหวะนี่ก็ เซ็ตจะเป็นยังไงก็อาจจะไม่ค่อยกระทบกับเขาสักเท่าไหร่นะคะพี่กอล์ฟคะคือมี
ใช่
แนะนำยังไงบ้างเพราะว่าบางตัวที่เข้ามาใหม่ๆนี่โอ้โหร้อนแรงเหลือเกินนะคะหอมหวานมากทีเดียว <laughs> นะมีแนะนำรายตัวยังไงบ้างค่ะ
ก็ตัวเข้าใหม่เราคงไม่ได้แนะนำนะคะอันนี้ใครที่ได้หุ้นจองก็ยินดีด้วยแล้วก็คงต้องไปตามกับ
ค่ะ
paper ของบริษัทที่เขาออกหุ้นจองแล้วกันนะคะที่ให้จองอ่ะเพราะว่าตรงนั้นเขาจะให้
ค่ะ
information ที่ดีที่สุดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนออกเนาะ
อืม
คนถามพี่ก๊อฟเยอะอย่างเงี้ยพี่ก๊อฟก็บอกว่าเราบางทีไม่จำเนาะเรา ก็ไม่อยากจะ recommend เยอะแต่ว่าเอาเป็นว่าตัวที่เป็นตัวกลางตัวกลางอาจจะมีการแกว่งตัวไปทางด้านบวกเนี่ยต้องมาจาก3ประโยชน์นี้นะคะประโยชน์แรกคือผลประกอบการต้องดีกว่านักวิเคราะห์คาดการไว้
ค่ะ
นะคะแล้วก็สัปดาห์นี้กับสัปดาห์หน้าก็จบละผลประกอบการนะคะ
ค่ะ
อันที่สองคือจะต้องมาจากประโยชน์ที่ได้จากเรื่องของวัคซีน
ค่ะ
อืม
และอันที่สามคืออันเนี้ยมันเป็นกระแสมากก็คือเรื่องของกัญชง ก็คือมาจาก3เรื่องเนี้ย
อืม ค่ะ
ถ้าหุ้นของเราอยู่ในกรอบ3เรื่องนี้นะคะถือหุ้นต่อได้
ค่ะ อา
ค่ะ
อืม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 
ค่ะ
ลองไปดูเพราะว่ามันมีเยอะอะอย่างหุ้นอยู่ในกระดานตอนนี้นะคะ STA เนี่ยก็มาจากกระแสกัญชง
อ่
ค่ะ
โอ้เมื่อกี้อยู่43อยู่เลยตอนนี้47ละ
า 47แล้ว
อา
อ๋อ
อืม
ก็วันนี้บวกต่อก็คือจริงๆแล้วพี่ก๊อฟ recommend STA มา หลายรอบนะคะ
ค่ะ
ครับ
รอบสุดท้ายคือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ววันที่ก่อนที่เขาจะกระโดดขึ้นไปอ่ะวันนั้นอ่ะนะคะก็คือพอกระโดดขึ้นไปก็ยาวเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วก็ก่อนหน้านู้นเคย recommend ตอน31แต่ว่าตอนนั้นเขาพักตัวลงไปก็คือหลายรอบแล้วค่ะแต่ตอนนี้ก็คือวันนี้ก็มองว่ายังอยู่ในโพยของเราที่เป็นหุ้นกลางเก็งกำไรนะคะ
ค่ะ
ครับ
ก็ยังเป็นทางด้านบวกแต่ว่าถ้าไปบวกมากๆแล้วชนอยู่กรอบประมาณ47 แล้วอาจจะได้ถึง50ก็ถ้าใครอยาก
ค่ะ ค่ะ
take profit ระยะสั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ
อือฮึอืม
แต่ว่า paper พี่ก๊อฟยังไม่ได้เขียนว่า
อืม
take นะแต่ว่าก็คือให้เห็นว่า
ค่ะบอกก่อน <laughs>
<laughs> ก็คือแบบหมุนได้หมุนได้นะคะ
ค่ะ
อ่าแล้ว
ค่ะ
อา
ถ้าอย่าง STA ในกรณีที่คนยังไม่มีอะพี่ก๊อฟตอนนี้ขึ้นมา47 บาท 25ไม่ควรแล้วนะครับ
อย่าเลยอย่าเลย stop loss เป็นก็จะเข้าไหมล่ะ
อืม
เออ
<laughs> ถ้า stop loss เป็นก็เข้าได้นะ
อืม
ค่ะ
อืมอืม
คะแต่ว่า โดยส่วนใหญ่ที่ก็ว่าคนเรา stop loss แล้วมันทำใจยาก
ยาก อืม
อืม
อย่างนั้นอย่าเข้าเลย
อืม
ค่ะ
คือถ้าอยากจะเอาเข้าต้อง
อืม
stop loss เป็นคือหลุด45 stop loss ไป
ค่ะแล้วอย่างกลุ่มที่จะได้อานิสงส์จากวัคซีนถ้าเราไปมองพวกโรงแรมท่องเที่ยวเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาก็มีนะวิเคราะห์แนะนำมาบ้างแล้วเหมือนกันนะคะอันนี้ราคาปัจจุบันเป็นยังไงแล้วก็กลยุทธ์ในกลุ่มนี้ตัวไหนน่าสนใจบ้างไหมคะพี่ก๊อฟ
อืม
คือที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คือถ้าใน paper พี่ก๊อฟนี่พี่ก๊อฟอาจจะ ไม่มีเลยที่ recommend เนาะแต่
อื
ค่ะ
ม
ว่าเคย recommend อยู่ตัวนึงก็คือตัวมิ้นนะคะตัวมิ้นนะทีนี้ตัวมิ้นเองเนี่ยตอนนี้เขาวันที่
ค่ะ อ่า
recommend ช่วงที่ recommend หุ้นเขาขึ้นไปเยอะค่ะเพราะตอนนั้นเรา
ค่ะ
recommend ตอน20ถ้าจำไม่ผิด23 บาทนะคะแล้วก็ขึ้นไป28
ค่ะ
29เนี่ยแล้วก็แนะนำขายทำกำไรไป
อือฮึ
ณปัจจุบันเนี่ยพยายามสร้างตัวที่ระดับประมาณนี้ติดกรอบอยู่ประมาณใกล้30อยู่นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าคนยังมีอยู่ก็ let profit run ขึ้นไปข้างบนได้เพราะเผื่อได้ประโยชน์จากตรงนี้ตอนนี้อาจจะมีกรอบของการติดก็คือประมาณ30กับ31นิดนึงนะคะทีนี้ถ้าคนอยากตั้งรับเอา
ค่ะ ค่ะ
stop loss ไปหลุดประมาณ28 50 stop loss สำหรับคน trading แล้วกันนะ
อืมครับครับ
ค่ะอ่ะ ได้ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะพี่ก๊อฟค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพราะว่ามินเนี่ยเป็นตัวที่อาทิตย์ที่แล้วคุณกวี
ใช่
แนะนำไว้แล้วก็ไม่ได้เป็นการแบบเทรดระยะสั้นด้วยนะคือถือได้ประมาณนึงเลยอ่ะ
บอก อืม เพราะว่ากว่าจะเห็นผลจริงๆอาจจะเป็นไตรมาส4 ปีนี้หรือไม่ก็มองไปถึงปีหน้า
ใช่ ค่ะ
ก็ลองดูครับเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกไว้ว่าตอนนี้ราคามัน 29บาท50ถ้าหากว่า จะเข้าตอนนี้ต้อง cut loss ถ้าหลุด
ค่ะ
28.50 บาทก็ cut loss ก็เลือกดูว่า
ค่ะ
เป็นนักลงทุนประเภทไหนกลุ่มไหน
สามปัจจัยคือผลประกอบการต้องดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาด
ใช่
นะคะได้ประโยชน์จากวัคซีนแล้วก็เทรนด์กระแสกัญชงมาจริงนะติดเทรนด์เป็นหุ้นที่เราต้องเลือกเลยอ่ะ
มาแรงด้วยอ่ะ เมื่อกี้อย่างตัวที่พี่ก๊อฟพูดถึงคือ STA
ค่ะ
ตอนคุยกันอยู่เริ่มคุยตอนแรกอะราคายังอยู่ไม่เท่าไหร่
ค่ะ แป๊บเดียว
แป๊บเดียวราคาขึ้นมา 10% ตอนนี้กลับไปดูราคาอาจจะเหวี่ยงไปมากกว่านี้แล้ว
อ่าฮะ
ตามดูกันอย่างใกล้ๆชิดๆเลยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสดๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook TNN Live และยังมีช่องทางอื่นๆนะคะที่สามารถรับชมกันอย่างง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ล่ะค่ะ